ไปเงาตัน ขายของเลย ขายของเอาอะไรเดี๋ยว อ่าเราตั้งขายของคันมาได้กันนี่ ฮะ ขายของยัง กี่บาทอ่ะ
จำบาย
ไอ้ตันไอ้ตันไงขายของ
นะ
ไอ้เรื่องเพิ่งยุ่งไอ้ตันตันขายของเนี่ยยุ่งยุ่ง เออเขาทำตักกำแข็ง
ติดกระสอบ ครับกระสอบอะไร
อ๋อ อะไรนะ น้ำแข็งเหรอ
เออเอาวางไว้นั่นถุง
กระสอบน้ำแข็ง
ให้เขาขายกันเองนะฮะ
อืม เออไม่ธรรมดาเลย
เดี๋ยวมันดีนะ
อืม เอาดิเอาดิ
เอาได้ ตันโชว์
ใครวะ
ใครวะ หลัดเจ้าบ่
ไม่ใช่
โอ้ยเป้าแตก
กี่บาทกี่บาทอ่ะ ฮะ กี่บาท
กี่บาท ห้าบาท
ห้าบาทอีก
เอ๊ะ คนซื้อคุ้มอ่ะ
อ่ารู้ อ่าไป
อ่า
กี่บาททั้งหมดร้านนี้กี่บาท กี่บาททั้งหมดอ่ะ
กาแฟซองเท่าไหร่
ฮะ
อ่า สิบห้าอ้าว
ถูกเปล่า
ใช่เหรอถูกเปล่า
อ๋อไม่มั่นใจเลยเลย
<laughs> อ้าว ถูกแหละถูกแหละ เจ้ากาแฟซองเท่าไหร่ โอเคถูก
เหรอ
อืมถูกถูก
ขนมขนมมาขนมมา
ไหนขนมไม่มีก็ขนมห้าบาท
แน่ แน่ จ็อกเกอร์ไง
ขนมห้าบาทไง
เนาะสิบห้าเหรอ
เออ
โอ้
<laughs>
ตันอากาศเลย
นึกว่าแบบลดราคาให้ผู้หญิงอะ
อ่า
บ่าวลุงบ่าวอย่าแกล้งหลานนี่ลุงบ่าว
อืม เฮ้ยลูกค้าไปเร็วเร็ว
ลูกค้าวิ่งแล้ว
เร็วเร็ว เออ ขอบครับขอบครับขอบครับด้วยขอบครับ ขอบคุณครับ เออโอ้แต่ เออ อืม ลุงอ่ะ ลุงนี่ลุง กี่บาทเนี่ยตั้น กี่บาทสปอนเซอร์เนี่ย ไหนสปอนเซอร์หมดแล้ว
หมดแล้ว
นี่นี่ นี่กี่บาทเนี่ย นี่ เอาแต่แล้วพอแล้ว บาทเนี่ย
สิบบาทครับ
สิบบาทเมื่อเช้านี่โค้กหนึ่งขวดนะ เป็นยี่สิบบาทเนาะ ใช่ ทอนเท่าไหร่วะเบร้อยทอนกี่บาท ฮะ
ฮะ
เมื่อเช้านี่เมื่อเช้าเมื่อเช้าสิบบาทอันนี้สิบบาทเอา
ร้อย
ทอนแปดสิบหรือเปล่า
เอาแปดสิบ
เออเมื่อเช้านี่โค้ก หนึ่งขวด ทอนแปดสิบบาทเออ
ไปยี่สิบสี่ใบน้อง
เร็วนะลุงไม่ใช่ว่ารอไปชั่วโมงด้วยขายของนะ จะได้จะได้เงินทอนจะได้ได้แบบไหน <laughs> เออเอาดิเอาดิ
อ๋อจุดปกเลยทีเดียวเชียว
เอา
แสดงอีเจียเนี่ยมาในฮอบก๊อกโนะเลยไหน
เออเออไอ้เปื่อยเยอะ
ปอจะติดที่เบงบากนกจ่าเนาะ
ไอ้น่ะ เฮ้ยเอานี่เงินทอนด้วย
เอากี่บาทอะ ไปนะ แปดสิบเหรอลุงจ่าซื้อกี่บาทอะ
เออ ซื้อยี่สิบ
ยี่สิบเหรอทอนเท่าไหร่นะ
เออ
แปดสิบเหรอนับดีๆนะ นี่สี่สิบแล้วใช่ไหมคะ สี่สิบกับสี่สิบเป็น สี่สิบกับสี่สิบก็เป็นแปด แปดสิบใช่ไหมอ่ะไปไปทอนให้ลุงจ่าดีๆ
โอ้ลูกค้าไม่รอเลยนี่นานแล้ว โอ้เห็นแล้วปะนี่ กวยทองยังได้นี่ กี่บาทเลยครบยัง อ่าดีแต่
เอายัง แต่สิ้นสิ้นค่ะ
แต่เพิ่มความเร็วหน่อยนะ
แอดตาซิน
โอ้ตัวโอ้มามา
ไปโน่นตะกระปุกค่ะ อันนี้ตะกระปุกละ
โอ้ตอนนี้มาไม่รอยนะ เชียบต่อเปครับเป
นะ
อ่า นะ หนึ่งห้าตัวพอเนาะ นั่นเยอะ อืม อืม ครับผม
ตัดส่วนที่เกินออกก่อน
การทำ ซื้อแข็งห้าบาททอนสี่บาทหรือยี่สิบบาทอ่ะ นี่ที่ห้าแม่ก็ห้าบาทอ่ะทอนสิบ
สำเร็จแล้ว
ห้าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาเศษที่พี่ตัดมาต่อ
เร็วเร็ว
เดี๋ยวผมจะไปตัดเขตด้านนี้เลยนะทุกท่าน
ทอนสิบห้าบาท ใช่ไหม เอาเหรียญสิบตัวนึงก็ได้ลูกนี่เหรียญสิบบ่ละตั้งๆนี่เลยเอ๊ะมึงก่อนโอ้ยพอขาเมียนหมูพอขาหน่อย
พอค้านี่พอค้าพอค้าเด้อ
พอขามีแต่เงินเงินบาทบ่พอขา เอามีเงินเหรียญห้าเหรียญสิบเลยบ่พอขาหน่อย นี่เด้พอขาน้อยทางพี่เด้เหรียญสิบเลย เหรียญเหรียญห้าเอาไว้ตรงนี้ นี่สิบห้าบาทนี่ นี่นี่ของทางนี้เอาสิบห้าบาทนะคือห้าบาท
โอ้โห
อุ้ยดมกดมก
ไปกินเทมเท่น้องหัวหน้า
อืมอยู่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  ไม่กล้าแตกเลยกลัวมันทะลุ
เออ โอเคแล้วครับ รอครับสวัสดีครับ